ามนะคะ
ตัวช่วยที่ดีของบอนสี
ไข่ใบเดียวแตกงามแล้วก็แตกกอแตกหนอ
มีง่ายๆใช้ง่ายๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาย้ายบอนสีกันนะคะ เราจะย้ายบอนสีอีเหนาบุษบานะคะ ลงในกระถางใหญ่ พาดูต้นจามจุรีนะคะ ต้นใบก้ามปูนี่แหละค่ะ ใบก้ามปูก็จะพอใบเขาแห้งเขาเหี่ยวเขาก็จะปลิวลงมาอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้ายต้นอีเหนาบุษบานะคะอีเหนาบุษบาลงในกระถางใบนี้ ซึ่งเราเพาะเขาไว้อยู่ที่3กระถางนะคะ อันนี้คือกระถางนี้ที่เราเพาะไว้ เมื่อก่อนนี้เรามีกระถางเดียวนะคะ แต่เขาแตกพุ่ม แล้วเขาก็ทิ้งหัวนะคะ เราก็เลยเอาหัวเขาเนี่ยค่ะ มาแยกเป็น3กระถาง ตอนนี้เขาโตแล้วค่ะ แยกเป็น3กระถางอย่างนี้นะคะ อันนี้1กระถาง2กระถาง แล้วก็อีกกระถางหนึ่ง อีกกระถางหนึ่งก็จะอยู่นี่ค่ะ กระถางอยู่นี่ กระถางนี้โดนใบก้ามปูหลุด แย่งพื้นที่ไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะเอาเขามาลงในกระถางใบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะเอาลงนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูค่ะ ดินที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ ดินที่อยู่ในกระถางนี้ เราเป็นดินที่เราหมักเองนะคะ เราหมักเองนะคะ ก็เราก็เอาเขาฤาษีที่แห้งๆที่เราดึงออกนะคะ แล้วก็มาปกคลุมหน้าดินไว้นะคะ ถ้าเรามาดูข้างในนี้นะคะ เพื่อนๆมาดูข้างในนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ ใบมะม่วง เม็ดของใบก้ามปูนะคะ แล้วก็เราก็จะเอามะนาว เอาเศษผักผลไม้ที่อยู่ในครัวเรือนนะคะ มาปรุงดินไว้นะคะ มาปรุงดินไว้ ดินเก่าๆที่เหลือนะคะ เราก็ไม่ทิ้งแล้วก็มาใส่กระถางไว้เลยค่ะ ใส่กระถางไว้พอเขาย่อยสลายแล้ว เราก็เอามาปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะย้ายอีเหนาบุษบานะคะ ลงกระถางใบนี้นะคะค่ะเพื่อนๆคะ เราจะใช้ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยตัวนี้ช่วยให้บอนสีของเรานะคะ เจริญงอกงามแล้วก็แตกกอเยอะๆนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปในกระถางนะคะ เราจะใส่ไข่ลงไปในกระถาง1ฟองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะคะ ว่าเขาจะเจริญเติบโตอย่างไรบ้างนะคะ ใช้ดินนี้ปลูกบอนสีอีเหนานะคะ บอนสีอีเหนานะคะ เราจะย้ายจากกระถางนี้นะคะ ย้ายจากกระถางนี้ลงในกระถางใหญ่นะคะ ทั้ง3กระถางเลยนะคะ เราจะปลูกเป็นฟอร์มกอไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการย้ายกันเลยค่ะ แล้วเราจะได้มีพื้นที่ให้เขาหาอาหารมากขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้ต้นเขาเริ่มโตแล้วนะคะ ต้นเขาเริ่มโตแล้วค่ะ เราก็ทำการย้ายเขาเลยนะคะ เราก็ทำการทำให้ดินไม่แน่นนะคะ เพื่อที่เราจะเอาเขาออกจากกระถางนะคะ เพื่อที่เราจะเอาบอนสีออกจากกระถางนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งลงไปแล้วค่ะ กระถางที่หนึ่งเอาไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีต้นสูงนะคะเขามีต้นสูง หัวเขาก็กำลังแตกลายหน่อเลยนะคะ กระถางนี้กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง แล้วก็ ทำบีบกระถางรอบนอกนะคะ เพื่อให้ดินเขาไม่แน่นนะคะ พอดินเขาไม่แน่น เราฟั่มกระถางเขาก็จะออกง่ายนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ถ่านรองก้นนะคะบอนสี นี่ค่ะ แล้วก็จะปลูกมุมนี้ไว้เลยนะคะ ปลูกมุมนี้ไว้เลยค่ะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ อีกกระถางหนึ่งกระถางนี้ ยังไม่ได้แทงหลอดเยอะนะคะ แต่มีหัวอยู่ในกระถางนี้นะคะ เราก็จะเอาเขาลงด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็จะเอาเขาลงอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็บีบเหมือนเดิมกอไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นบอนสีอีเหนาค่ะ แต่มันจะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกระถางเดียวกับ อันนี้บอนสีอีเหนาเช่นกันนะคะ เขามาอยู่ในกระถางนางไหมนะคะ แล้วก็อันนี้เจ้ากรุงใบเตยนะคะ แล้วก็จะแงะเอาหัวเขาออกมานะคะ เอาอีเหนาออกไปลง ในกระถางใบใหญ่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาหัวเขาออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะรากเขาเดินดีแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ไปลงในกระถางใบใหญ่ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เมื่อเราเอาบอนสีอีเหนาลงกระถางนะคะ เราจะเติมตัวนี้ให้เขานะคะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ เราจะใส่ไว้ในกระถางเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้มีสารอาหารนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราจะใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่ทั้งลูกไว้เลยนะคะ ใส่ทั้งลูกไว้เลยค่ะ ใส่ทั้งลูกไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายเองนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินกบค่ะ แล้วก็เอาดินกบไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาดินกบ เดี๋ยวเราก็จะเอาดิน
ค่ะเพื่อนๆคะไข่ที่เราใส่ไว้ในกระถางนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงให้หัวของบอนสีนะคะ หาอาหารได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะเรามีแร่ธาตุสารอาหารใส่ไว้รองรับเลยนะคะ เมื่อหัวเขาแข็งแรงนะคะ เมื่อหัวเขาแข็งแรงเขาก็จะมีอาหารไปเลี้ยงลำต้นและใบ และที่สำคัญก็คือแตกหน่อแตกกอให้เราได้อีกหลายๆต้นเลยนะคะ เราก็จะมีบอนสีสวยๆเอาไว้ชมเลยนะคะค่ะ ลองทำตามได้เลยนะคะ เราเติมไข่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยว
เขาสับโปะหน้าดินนะคะ เผื่อเรารดน้ำนะคะ เขาได้คุมความชื้นแล้วก็ดินไม่กระเซ็นออกนะคะ ดินไม่กระเซ็นเลอะเทอะนะคะ ถ้าเราเอามะพร้าวสับคลุมหน้าดินแบบนี้นะคะ หรือไม่เราก็จะใช้ อันเดิมนะคะของเราที่เราเอาออกเมื่อกี้ก็คือ เขาฤาษีแห้งๆนะคะเขาฤาษีแห้งๆเราจะปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะอันนี้ฟอร์มกอ ของอีนาวบุษบานะคะเดี๋ยวเรารอมาดูติดตามผลกันนะคะ เราจะเอานี้มาปกคลุมเหมือนเดิมก็ได้ค่ะปกคลุมเหมือนเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปคลุมดินที่เราหมักเพิ่มได้ค่ะอันนี้เราคลุมไว้ก่อนได้ค่ะเพราะดูเหมือนว่าฝนจะมาแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าฝนจะมาเราคลุมไว้ก่อนนะคะเพื่อให้เขาดินไม่กระเซ็นแล้วก็ดินไม่ล้มง่ายนะคะต้นเขาไม่ล้มง่ายนะคะ ปกคลุมไว้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะไข่ก็มีประโยชน์กับพืชนะคะไข่เมื่อเราใส่ไว้ในกระถางนะคะเดี๋ยวพอเขาหมดอายุเขาก็จะแตกและเขาก็ จะ ย่อยสลายไปกับดินนะคะแล้วก็ไข่ก็จะเป็นประโยชน์กับพืชและผักมากดังนั้นเมื่อเราเอาไข่ใส่ไว้ในกระถางก็จะช่วยให้บอนสีมีอาหารกินได้ตลอดนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ